สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม Emergency Light กันนะครับ หรือว่าไฟฉุกเฉินนะครับ ก็เป็นเครื่องที่อยู่ที่สำนักงานนะครับ ก็ถอดออกมานะ เพราะว่าที่สำนักงานจปนะครับ จปวิชาชีพนี่ ก็ตรวจสอบดูแล้วก็เลยให้ผมนี่มา แกะดูหน่อยว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับอ่ะดูอาการนะครับ ก็ยังไม่แกะก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวไหนเสียนะครับ อ่ะตอนนี้เปิดแล้วนะ เปิดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะ พอเสียบปลั๊กไฟเข้าไปอาการก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะ กระพริบติดดับติดดับประมาณนี้นะครับ ปกติปกติเจ้าตัวนี้เวลาเรากด test นะครับ กด test ก็จะก็จะติดยาวหน่อยนึงแล้วก็ดับนะครับเนี่ย ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเขาใช้งานได้ตามปกติเนี่ยถ้าเราดึงปลั๊กออกนะครับดึงปลั๊กนะสาม สอง หนึ่งเนี่ย ดึงปลั๊กตรงนี้ออกเนี่ยไฟตรงนี้ก็น่าจะติดนะครับ แต่นี้ไม่ติดนะอันนี้ไม่ติดนะครับ อ่ะพอเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ย เนี่ยจะประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่จะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะกระพริบลักษณะอย่างนี้นะครับกระพริบลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้คือเสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าส่วนมาก Emergency Light เนี่ยเขาก็จะมีแบตเตอรี่สำรองนะครับก็หลักการของเขาก็คือถ้า ถ้าเราเสียบปลั๊กไฟไว้อยู่เนี่ย กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปนี่ เอ ซี นะครับ ถ้ายังมีไฟอยู่ก็จะไม่ติดเท่านั้นเองแต่ถ้าไฟดับเนี่ยเขาก็จะออนโดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะตัวนี้ ก็หลายท่านก็เคยซ่อมมานะครับเคยซ่อมมาส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะเสียที่เจ้าตัวแบตเตอรี่นะเขาจะมีแบตเตอรี่สำรองไว้อยู่นะครับ แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมนะครับน่าจะเสื่อมแล้วก็น่าจะ ตามอายุการใช้งานของเขานะครับ เหตุผลที่มาทำคลิปวันนี้ก็อยากจะแกะดูข้างในเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เท่าที่ดูๆนี่น่าจะเกิดจากเจ้าตัวแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะอ่ะคราวนี้ผมจะถอดปลั๊กนะ ลองถอดปลั๊กดูนะ ปั๊บถอดปลั๊กเสร็จ ถอดปลั๊กเสร็จเนี่ยอาการปกติต้องติดนะ อ๋อเดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับ โอเคครับพอแกะข้างในออกมาเรียบร้อยเราก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่หนึ่งตัวนะ ตรงนี้เขาจะเขียนประมาณสิบสองโวลต์ แล้วก็ห้าแอมป์นะครับห้าแอมป์ฮาวประมาณนี้หรือว่าทับยี่สิบแอมป์ฮาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ รุ่นใหม่หน่อยนะครับ รุ่นใหม่ที่เป็น แอล อี ดี ตัวนี้เป็น แอล อี ดี รุ่นที่ประหยัดไฟหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีวงจรนะครับ วงจรของเขาอยู่ด้านนี้นะ ซึ่งวงจรนี่ผมก็ไม่ได้แกะดูไม่ได้เคยแกะซ่อมสักทีนะครับ แต่ว่าที่ คาดเดาก็คือแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าหลายปีแล้วนะครับ ส่วนมากวงจรเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีรีเลย์อยู่ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่สลับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ เอ ซี เข้ามาที่หม้อแปลงตรงนี้นะครับ มามามาหม้อแปลงแล้วก็จะผ่านวงจรบิด ก็คงจะเอาไฟ เอ ซี มาเลี้ยงในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดไฟ เอ ซี หายเนี่ย เจ้ารีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อวงจรนะครับ ก็จะมีวงจรแล้วก็ต่อวงจรสวิตช์มาที่ แบตเตอรี่นะครับ ก็มี ไอ ซี อยู่หนึ่งตัว สองตัวนะครับ ก็ตัวนี้จะมีวงจรชาร์จแบตด้วยนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หลายโวลต์อยู่นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบสาม โวลต์นะครับ ที่ชาร์จเข้าไปนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูตอนที่เขาชาร์จแบตเตอรี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะอ่ะ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จก็กระพริบนะ กระพริบ กระพริบลักษณะนี้นะครับ นี่ กระพริบนะ เนี่ย กระพริบอย่างนี้นะครับ เขาก็กระพริบอยู่นะ ติดติดดับดับนะ ตรงนี้อาจจะเกิด น่าจะเกิดจากไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพนะครับ ที่เสื่อมสภาพนะ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะ ลองลองดู ก็อยากรู้เหมือนกันจะเป็นยังไง ตรงนี้ได้ประมาณ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ สิบเจ็ด โวลต์นะ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ก็จะมาจากตัว charger นะครับ charger วงจรเข้ามานะครับ ก็ชาร์จเยอะเหมือนกันนะ สิบเจ็ด โวลต์นี่ อ่ะ โอเคนะครับ คราวนี้ผมมีแบตเตอรี่สำรองนะครับ แบตเตอรี่สำรองซึ่งลูกใหญ่มากนะครับ อ่ะ ลองดูนะ จะเป็นยังไงคราวนี้ ก็ลองแกะๆดูครับ ก็อันนี้ขั้ว ขั้วบวกนะครับ อ่ะ ขั้วบวกนะ ขั้วลบนะครับ คือถ้าถามว่า คนรู้เนี่ยซ่อมยากไหม คนรู้ก็ซ่อมยาก อย่างผมนี่ ก็เดาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้แกะเครื่องมาว่าน่าจะเจ้าตัวแบตเตอรี่นี่แหละ เพราะว่าตั้งแต่ดูๆมานี่มีแบตเตอรี่ที่ที่มีปัญหานะครับ ส่วนเพื่อนๆอีกบางคนก็บอกว่าซ่อมไม่เป็น ทำไม่เป็นเลย ไม่รู้จะซ่อมยังไง ไม่เคยซ่อม ก็คือข้างในมันมีแบตเตอรี่นะครับ ก็เลย ก็เลยคิดอีกมุมหนึ่งว่า อ่ะ เอามาทำคลิปดูหน่อย เผื่อบางคนหรือว่าหลายๆท่านเจอเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการเสียเราก็จะได้รู้ว่า อ่ะ ข้างในเขามีแบตเตอรี่นะ ก็ลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อน ลองซ่อมดูก่อนในเบื้องต้น ตัวนึงก็คงไม่ ไม่ ไม่กี่ตังค์นะ อาจจะ หนึ่งพัน สองพัน บาท ก็อยู่ที่คุณภาพราคาแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ คราวนี้ ผมใช้แบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ แบตเตอรี่ตัวใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ลองวัดดูแบตเตอรี่ตัวนี้ดูได้เท่าไหร่ ก็ได้ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวที่เสียนี่ ตัวนี้ได้ สิบ โวลต์ อ่ะ ปกติจะต้องมีไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ น่าจะเสื่อมแล้วนะครับ เอาคนนี้เราเปิดเลยนะ เปิดไฟเข้ามานะครับ อ่ะ ตามปกตินะ เปิดไฟเข้ามาจะเป็นยังไง เปิดปั๊บนะครับ เปิดแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ charger นะครับ charger กำลังชาร์จอยู่นะ ถ้า full แล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีเขียวไหม ถ้าชาร์จเต็มนะ แล้วก็มี เอ ซี เข้ามาตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เราดูที่ อ่า ตัวโวลต์ได้เท่าไหร่ อ่า เมื่อกี้ผมดูได้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด โวลต์ ตัวนี้ได้ประมาณ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดหก ปกติน่าอยู่ประมาณสัก สิบสาม โวลต์ charger น่าจะส่งมาที่ประมาณ สิบสาม โวลต์ แสดงว่าแบตตัวนี้เสื่อมนะครับ แรงดันก็เลย อ่า ไหลไม่ครบนะครับ ก็เลยแรงดันสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นโวลต์ลอยประมาณนั้นนะ อ่ะ คราวนี้ได้มาแล้วนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่เกินไปหรือเปล่าเลยชาร์จไม่ได้ได้ยังไง อ่ะ คราวนี้ลองดูครับ ก็กด test ดูนะ เมื่อกี้กด test จะสว่างแวบ แวบเดียวนะครับ คราวนี้กด test ดู ตัวนี้จะเป็นยังไง จะสว่างนานกว่า แล้วก็แรงกว่านะครับ สว่างมากกว่านะ เนี่ย อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือการกด test ของเขา ผมไม่แน่ใจว่ากด on ตัวนี้คืออะไร auto test เป็นยังไง auto test <laughs> ก็มีหลายตัวที่เราใช้ไม่เป็นเหมือนกัน อ่ะ อ่ะ โอเค น่าจะ น่าจะแบตเตอรี่เสีย อ่ะ คราวนี้ตัวที่เราจะต้องทดลองก็คือ ดึงสายไฟออก อ่ะ ดึงสายไฟ สมมุติในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ผมดึงสายไฟออกนะครับ แล้วเขาก็ทำงานตามปกติ สรุปก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ ก็เวลาเอา เวลาไฟมานะ เวลาไฟมาเสียบไฟเข้าไปนะครับ เสียบสายไฟเข้าไป ปึ๊ดเข้าไป เขาก็จะดับทันทีนะครับ สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือเขาทำงานยังไง อยากรู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะลองแกะๆ ลองแกะๆ ลองไล่ดูครับ อยากรู้เหมือนกันว่า อ่า เขาสั่งไฟยังไงมานะครับ แล้ว ไอ ซี ตัวนี้กับ ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ตัวไหนทำอะไรยังไง ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะมี charger อยู่ตัวหนึ่ง เป็น ไอ ซี ชุดนี้ไหม หรือชุดไหนเป็นตัวสั่งรีเลย์ตัวนี้ครับ ให้ทำงานนะ ก็เดี๋ยวลองแกะๆ อยากลองแกะดูนะครับ แต่ว่าสรุปในเบื้องต้นนี้ ก็คือแบตเตอรี่เสียนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะ เสื่อมสภาพ โอเคครับ เรามาเรียนรู้หลักการทำงานของตัววงจรกันนะครับ เอาในส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็ในในตัวอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าหนึ่งนะครับ รีเลย์ทำงานยังไงนะครับ หลักการของรีเลย์เนี่ย แล้วก็สองเนี่ย การที่เราจะสั่งให้รีเลย์ทำงานเนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วก็หลักการต่อไปก็คือว่าการที่มีไฟมากับไม่มีไฟมานะครับ ก็คือไฟ เอ ซี ถ้าเราถอดปลั๊กออกแล้วรีเลย์เขาทำงานได้ยังไงนะครับ อ่ะ ก็อันดับแรกเราก็ศึกษาในส่วนของรีเลย์กันก่อนนะครับ ตัวรีเลย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนอ่าลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีขดลวดนะครับ ขดลวดตรงนี้นะ แล้วก็อ่าเป็นแกนนะครับ เป็นแกนแม่เหล็กประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น contact นะครับ เขาก็จะมี contact อยู่อ่า เอ็น ซี เอ็น โอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าตัว contact นะครับ เขียนหลักการลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือ common อันนี้ก็คือ N เอ็น ซี อันนี้ก็คือ เอ็น โอ นะครับอ่า เอ็น ซี คืออะไรนะครับ เอ็น ซี ก็คือปกติปิดนะครับ เอ็น โอ ก็คือปกติเปิดนะครับ ก็ตอนนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้จ่ายไฟเข้ามาที่รีเลย์นะครับ หน้าสัมผัสเนี่ยเขาจะต่อกันอยู่ระหว่าง Common กับ เอ็น ซี นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์อยู่ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็ต่อตรงเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็น ซี ตรงนี้เป็น Common นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็จะต่อกันอยู่นะครับ ส่วนถ้าเราเขียนว่าตรงนี้เป็น Common ตรงนี้เป็น เอ็น โอ นะครับ ก็จะลักษณะอ่าเปิดวงจรลักษณะนี้นะครับ ไม่ต่อกัน ถ้าใช้มิเตอร์วัดก็จะไม่ปี๊ด ตรงนี้ก็จะปี๊ดนะครับ เพราะฉะนั้น contact ตรงนี้เขาจะต่อกันอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะ เจ้าตัว Common เนี่ยเราก็จ่ายไฟเข้าไป สิบสอง โวลต์ครับ อ่า สิบสอง โวลต์ ดี ซี ออกมานี้นะ พอจ่ายไฟเข้ามาเสร็จเนี่ย ถ้าหน้าสัมผัสตอนที่รีเลย์ยังไม่ทำงานเนี่ย ก็คือยังไม่จ่ายไฟตรงนี้เนี่ย เอ็น ซี กับกับ Common เขาจะต่อกันอยู่นะครับ เอ็น ซี กับ Common จะต่อกัน เมื่อไหร่ที่รีเลย์ทำงานได้นี่ Common กับ เอ็น โอ ก็จะต่อกัน เขาจะลงมาด้านนี้ครับ ด้านนี้เราก็ต่ออะไร ด้านนี้เราก็ต่อหลอดไฟเข้าไปนะครับ ต่อหลอดไฟเข้าไปประมาณอย่างนี้นะ หลอดตัวนี้ผมให้เป็น แอล อี ดี นะครับ อ่า แอล อี ดี นะ เป็นหลอดอะไรก็ก็ตามแต่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ต่อลงกล่าวครบวงจรลงไปนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นไฟบวก อ่า บวก สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นลบนะ จ่ายบวกกับลบลงไป พอไฟไหลเข้ามาตรงนี้นะครับอ่าพอไฟไหลไหลอ่าไฟเขาจ่ออยู่ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดรีเลย์เนี่ยมีไฟเข้ามานะครับ รีเลย์ทำงานด้วยไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี อ่าเป็นรีเลย์ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ผ่านแล้วครบวงจรลงมาตรงนี้นะครับ อ่าลง ground หรือลงลบก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเขียนหลักการอ่าแล้วแต่เราจะเขียนเงี้ย ลบหรือ ground ประมาณนี้นะ ไฟไหลครบวงจรปั๊บ contact ที่เคยเขาต่ออยู่กับ เอ็น ซี กับ Common กับ เอ็น ซี ตรงนี้เขาก็จะผลักลงมาด้านนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะอย่างนี้นะครับผลักลงมาด้านนี้ พอผลักลงมาด้านนี้เสร็จ เนี่ยก็จะมันลักษณะอย่างนี้นะครับไฟ สิบสอง โวลต์ก็ไหลจากตรงนี้ครบวงจรนะครับผ่านหลอดไฟหรือผ่าน L หลอด แอล อี ดี ครบวงจรไฟก็ติด ก็ประมาณนี้อันนี้คือหลักการของ ของรีเลย์นะครับหลักการของรีเลย์นะจ่ายไฟเข้าไปบวกกับลบนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะควบคุมล่ะเราจะทำยังไงถ้าเราจะควบคุม ผมก็จะตัดวงจรนี้ออก จากนั้น อ่ะผมก็จะผ่านผ่าน ผ่านตัวควบคุมหนึ่งตัว ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นทรานซิสเตอร์อ่าที่เขานิยมกันเขาจะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ต่อลง ground นะครับ ตรงนี้เป็นขา B ตรงนี้เป็นขา C ตรงนี้เป็นขา E ทรานซิสเตอร์นะครับจะมีอยู่สองชนิดนะทรานซิสเตอร์จะมีสองชนิดนะครับ ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น นะ อ่า เอ็น พี เอ็น มีหัวเข้ากับหัวออกนะครับไอ้ลูกศรตรงนี้นะถ้าลูกศรหันออกก็คือ P อยู่ตรงกลางก็คือ เอ็น พี เอ็น ถ้าอีกชนิดหนึ่ง ก็จะเหมือนกันเราก็เขียนเหมือนกันเขียนลักษณะนี้เหมือนกันแต่ลูกศรเขาจะหัวเข้าด้านนี้อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี เอ็น พี อ่าทรานซิสเตอร์เขามีสองชนิดนะ แต่ชนิดที่นำมา สาธิตตอนนี้ก็คือเป็นชนิดหัวออกนะครับหันลูกศรหัวออกก็จะเป็น เอ็น พี เอ็น ก่อนนะ อ่าหลักการทำงานนะครับ คราวนี้ไฟบวก สิบสอง โวลต์นี่จ่ายเข้ามาเลยนะครับจ่ายเข้ามาเลยนะจ่ายผมจ่ายไฟบวกสองโวลต์ผ่านลงมาปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถามว่าตอนนี้รีเลย์ทำงานหรือยังรีเลย์ยังไม่ทำงานครับไฟ สิบสอง โวลต์จะไหลผ่านลงมา มารอที่ขา C ทรานซิสเตอร์แต่ยังไม่ครบวงจร ทรานซิสเตอร์ครับคราวนี้ทรานซิสเตอร์ก็ทำหน้าที่เหมือนกับสวิตช์หนึ่งตัวนะครับอ่ะหลักการนะ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานที่เราจะต่อยอดได้นะครับ ผมให้ทรานซิสเตอร์ ลักษณะเหมือนสวิตช์แบบนี้นะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นขา C นี่เป็นขา E อันนี้เป็นขา B ก็เหมือนกันอันนี้เป็น C อันนี้เป็น E ขา B อยู่ด้านนี้ อ่าขา B อยู่ด้านนี้หรือขา B จะอยู่ด้านนี้ก็ได้อ่ะ ถ้าเรากดสวิตช์กดปึ๊กเข้ามาเนี่ย ไฟก็จะไหลลงได้ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับขา B ตรงนี้ ขา B ตรงนี้ก็มีหน้าที่เหมือนเป็นเป็นสวิตช์ที่เราจะกดเข้ามาด้านนี้นะครับ กดแล้วตัวนี้ก็ต่อ แต่การกดของเขาเนี่ย เราจะใช้มือกดไม่ได้ เขาเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นต้องจ่ายไฟเข้ามา จ่ายไฟเข้ามาอาจจะเป็นบวกห้าโวลต์ก็แล้วแต่นะครับ อ่า จ่ายแรงดันเข้ามา หรืออาจจะจ่ายสัญญาณพันเข้ามาก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่แน่คือจะเป็นสัญญาณพันหรือจะเป็นไฟบวกห้าโวลต์ก็จะต้องมีแรงดันเข้ามา อ่า ผมจ่ายแรงดันเข้ามา เอาสมมุติว่าแรงดันห้าโวลต์นะครับ แต่วงจรเขายังไงก็ไม่รู้แหละ แต่จ่ายเข้ามาห้าโวลต์ตรงนี้จ่ายเข้ามาปั๊บเนี่ย ตรงนี้ที่ที่เคยห่างๆกันอยู่ตรงเนี้ย ก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นสวิตช์นะครับ อ่า เปรียบเหมือนเป็นสวิตช์อย่างนี้นะ เขาก็จะต่อกันเลยครับ ก็จะต่อกันลงมา อ่า สวิตช์นี้ก็จะต่อกันลงมาอย่างนี้ ตรงนี้ก็ต่อกันลงมาอย่างนี้เลย จ่ายไฟเข้ามาห้าโวลต์นะครับ ก็ไฟสิบสองโวลต์ตรงนี้ก็จะวิ่งไหลผ่านลงมาได้ พอดีไม่มีปากกาสีแดงนะครับ อ่า วิ่งผ่านลงมาตรงนี้ได้ พอวิ่งผ่านตรงนี้ได้ก็เหมือนกับเราเอาไฟบวกกับไฟลบเข้ามาคร่อมตรงนี้ รีเลย์ก็ทำงานครับ พอรีเลย์ทำงานเสร็จก็หลักการเดิมครับ ที่เคยอยู่ เอ็น ซี ตรงนี้ก็เด้งลงมาเป็น เอ็น โอ ตรงนี้ หลอดไฟก็ติด อ่า อันนี้คือหลักการที่เขาใช้ในการ control รีเลย์ทั่วๆไปนะครับ แต่ อ่า จากนั้นเขาอาจจะใส่ไดโอดเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า ไดโอดเพิ่มเข้าไปตรงนี้ บล็อกไม่ให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน อ่า หรือพังหรืออะไรก็ปะก็ตามแต่ เพราะว่าเวลาที่รีเลย์ทำงานเนี่ย เขาจะ อ่า เวลาที่เราหยุดจ่ายไฟเนี่ยอาจจะมี อ่า แรงดันย้อนกลับมาด้านนี้นะครับ เป็นสนามแม่เหล็ก วิ่งกลับไปกลับมาทำให้ทรานซิสเตอร์นี้เสียหายได้ อันนี้ก็เป็นวงจรเสริมเข้าไป แต่หลักจริงๆก็คือ อ่า ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ ก็จะมีคอยมา อ่า นี่นะครับ เขียนอย่างนี้เลย เขียนใหม่ อย่างนี้นะ นี่ครับ หลักการอย่างนี้นะ อ่า เราก็เขียนเข้าไป อ่า เป็น เอ็น ซี common เอ็น โอ อย่างนี้นะครับ อ่า จ่ายไฟบวก สิบสอง โวลต์เข้าไป จ่ายไฟเข้ามา อ่า อาจจะไม่เป็น ห้า โวลต์ก็ได้ อาจจะเป็น หนึ่ง โวลต์กว่าๆก็ได้ ทรานซิสเตอร์เขาก็เริ่มทำงานละ อ่า พอทำงานเสร็จเขาก็จาก เอ็น ซี ตรงนี้เขาก็ลงมา เอ็น โอ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ต่อหลอดไฟแล้วก็ลงครบวงจร หลอดไฟก็ติดเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นหลอดไฟหรือ แอล อี ดี ก็ตามแต่นะครับ หรือจะเป็นหลอดไฟบ้านเราก็ได้ก็แล้วแต่ ถ้าเป็นหลอดไฟบ้าน ตรงนี้จาก สิบสอง โวลต์ก็กลายเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เพราะตรงนี้รีเลย์เนี่ยเขารับไฟได้อยู่แล้วนะครับ อ่า แต่ไฟเลี้ยงเขาจะเป็น สิบสอง โวลต์ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้ หรือจะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ได้ แล้วแต่ชนิดของรีเลย์ ส่วน common เราจะเอาไฟกระแสตรงหรือกระแสสลับเข้าไปก็แล้วแต่เรา แต่ละ อ่า แต่เจ้าตัวเครื่องเนี้ยเขาใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ จ่ายเข้ามา แอล อี ดี ก็ทำงานได้ อันนี้คือหลักการทำงานของของรีเลย์แล้วก็ของทรานซิสเตอร์นะครับ อ่า ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น อ่าทรานซิสเตอร์คราวนี้เน้นนิดนึงว่าจะต้องต่อเรื่องของทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ชนิดนี้จะดูง่ายที่สุดก็คือไฟบวกจะเข้าด้านนี้ ไฟบวกเข้าด้านนี้ แล้วก็ไหลลงมาด้านนี้นะครับอ่าไหลลงมาด้านนี้ การที่ไฟบวกจะไหลได้เนี่ยก็ต้องมีไฟบวกเข้ามาที่ขา B เป็นบวกอ่า บวกที่ขา B ถึงจะไหลได้นะครับ แต่ทรานซิสเตอร์ชนิด อีกชนิดหนึ่งก็คือ พี เอ็น พี เนี่ยก็จะทำงานที่ขัดหูขัดตาเราหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไปดูวงจรจริงคราวนี้วงจรจริงเขาใช้ยังไงนะครับ